สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญพัฒน์ คำเมืองใจ
ผมนายสุพจน์ หลงหล้า
ดิฉันนางสาวเบญจรัตน์ ตามวงศ์ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนยุวทูตศึกษาพัฒนา จังหวัดเชียงใหม่
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ในสาขาการเกษตรและอาหาร เรื่องเปรียบเทียบประสิทธิภาพว่านหางจระเข้และเปลือกไข่ในการชะลอการสุกของกล้วย
หรือชื่อภาษาอังกฤษ Comparing the Efficiency of Aloe Vera and Eggshells in Slowing Down the Ripening Process of Bananas.
เรามักเจอปัญหาในการถนอมอายุของกล้วย เมื่อตัดมานานๆจะทำให้สีกล้วยดำคล้ำ ซึ่งไม่น่ารับประทานและเน่าเสีย เพราะกล้วยเป็นผลไม้ที่มีอายุการเก็บสั้น และมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาชีวเคมีสูง ทำให้มีแก๊สเอทิลีนขึ้นภายในผล อันเป็นสาเหตุทำให้ผลกล้วยสุกเร็ว ผิวช้ำง่าย ที่สำคัญยังก่อให้เกิดโรคหรือการเข้าทำลายเชื้อแบคทีเรียที่ขั้วผล ผู้จัดทำโครงงานจึงทำการศึกษาคุณสมบัติที่ช่วยในการดูดซับแก๊สเอทิลีน และยับยั้งการเจริญเติบโตเชื้อราเพื่อยืดอายุของกล้วย ผู้จัดทำได้ค้นพบว่านหางจระเข้และเปลือกไข่ที่มีคุณสมบัติชะลอการสุกของกล้วย โดยทำการทดลองเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างสองสาร ว่าสารใดมีคุณสมบัติในการชะลอการสุกของกล้วยมากกว่ากัน เพื่อทำให้กล้วยมีอายุที่นานขึ้นและน่ารับประทานโดยไม่ต้องทิ้งให้เป็นอาหารของสัตว์ หรือในกองขยะอีกต่อไป และเปลือกกล้วยยังนำไปใช้ให้มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพว่านหางจระเข้และเปลือกไข่ในการชะลอการสุกของกล้วย สอง เพื่อศึกษาคุณสมบัติของว่านหางจระเข้และเปลือกไข่ที่สามารถรักษาอายุของกล้วยได้แตกต่างกัน สาม เพื่อศึกษาระยะเวลาที่ใช้ว่านหางจระเข้และเปลือกไข่ในการชะลอการสุกของกล้วย สี่ เพื่อนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการศึกษาและทดลอง ห้า นำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สมมติฐาน เวลาในการยืดอายุของกล้วยในโหลที่ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากเปลือกไข่สามารถยืดอายุเวลาของกล้วยได้ดีที่สุด และรองลงมาคือกล้วยที่ทาด้วยว่านหางจระเข้ และท้ายที่สุดคือกล้วยที่ไม่ใส่สารให้ผลน้อยที่สุด ตัวแปรการศึกษา ตัวแปรต้นเปลือกไข่ว่านหางจระเข้ไม่ใส่สาร ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพในการชะลอการสุกของกล้วย ตัวแปรควบคุม จำนวนกล้วย ชนิดของกล้วยคือกล้วยน้ำว้า ขนาดภาชนะ ระยะเวลาที่บ่มกล้วย สถานที่
โดยขอบเขตการศึกษา พวกเราใช้ พวกเราได้ใช้ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ณ โรงเรียนยุวทูตศึกษาพัฒนา โดยระยะเวลาที่ใช้ในการทดลองคือวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะ ด้วยอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีโหลแก้วสามใบ ถุงพลาสติก หนังยาง กรดไฮโดรคลอริก กระบอกตวงสาร หลอดหยดสาร กล้วยน้ำว้า ว่านหางจระเข้ เปลือกไข่ และกรงบดยาค่ะ โดยขั้นตอนการทำ หนึ่ง นำกล้วยมาแบ่งใส่โหลสามโหล อย่างละสองผล สอง นำเปลือกไข่มาตำให้ละเอียด และหยดสารไฮโดรคลอริกให้ทั่วเปลือกไข่ค่ะ สาม นำเปลือกไข่ใส่ถุงที่เจาะรูไว้ เพื่อระบายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใส่ในโหลใบที่หนึ่ง สี่ นำว่านหางจระเข้มาทาให้ทั่วผลกล้วย และใส่ในโหลใบที่สอง ห้า นำกล้วยที่ไม่ได้ใส่สารลงในโหลใบที่สาม หก นำถุงมาปิดโหลทั้งสามใบ และเจ็ด สังเกตผลการทดลองและบันทึกผลการทดลองค่ะ
ผลของการศึกษา โหลที่หนึ่ง เปลือกไข่ วันแรกกล้วยจะมีความเหลืองและสุกธรรมชาติ วันที่สองกล้วยยังคงสภาพดีอยู่ วันที่สามของการทดลองกล้วยเริ่มมีรอยช้ำเพิ่มขึ้นมา วันที่สี่กล้วยมีจุดช้ำขึ้นมาแต่ถือว่าน้อยมาก และวันสุดท้ายกล้วยยังคงสภาพที่ถือว่าโอเคอยู่ เพราะมีความเหลืองและช้ำเล็กน้อย และดูได้จากภาพข้างต้น โหลที่สอง ว่านหางจระเข้ ในวันแรกกล้วยจะมีความเหลืองและสุกธรรมชาติ วันที่สองกล้วยเริ่มมีรอยช้ำขึ้นมา วันที่สามของการทดลอง กล้วยเริ่มมีรอยช้ำขึ้นมาเป็นจำนวนมาก วันที่สี่กล้วยยังคงมีรอยช้ำปรากฏขึ้นมาอีกจำนวนมากจากวันที่สาม และวันสุดท้ายกล้วยนั้นมีความช้ำและดำอย่างมาก และคาดว่าภายในวันพรุ่งนี้กล้วยอาจจะเน่าได้ และดูได้จากภาพข้างต้น โหลที่สาม วันแรกกล้วยจะมีความเหลืองและสุกธรรมชาติ วันที่สองกล้วยนั้นเริ่มมีรอยช้ำปรากฏขึ้นมา วันที่สามรอยช้ำบนกล้วยได้เพิ่มมากขึ้นกว่าวันแรกเป็นจำนวนมาก วันที่สี่กับของการทดลอง รอยช้ำของกล้วยยังคงเพิ่มขึ้นมาก จากวันที่สามและมีความดำคล้ำ และวันและวันสุดท้ายของการทดลอง กล้วยมีความดำคล้ำและเน่าเสีย และดูได้จากภาพข้างต้น ผลสรุปของการทดลอง จากการสังเกตและเปรียบเทียบ ผลสรุปได้ว่า เปลือกไข่ผสมกับกรดเกลือมีประสิทธิภาพการชะลอของกล้วยได้ดีกว่าว่านหางจระเข้ เพราะเปลือกไข่มีแคลเซียมคาร์บอเนตที่ทำปฏิกิริยากับกรดเกลือแล้วจะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้ช่วยรักษาคุณภาพและอายุการเก็บรักษาของอาหารไว้ให้ยาวนานขึ้น โดยลดปริมาณของแก๊สออกซิเจน เพิ่มเพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้อัตราหายใจของเนื้อเยื่อลดลง ควบคุมปฏิกิริยาทางเคมีและชีวเคมี ได้แก่ ชะลอการสุก การเหม็นหืน รวมทั้งจุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ทำให้อาหารและผลไม้มีอายุการเก็บรักษายาวนานกว่าในบรรยากาศปกติอุณหภูมิเดียวกัน และสุดท้ายประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ประสิทธิภาพว่านหางจระเข้และเปลือกไข่สามารถชะลอการสุกของกล้วยได้แตกต่างกัน สอง รักษาสภาพของกล้วยไว้ให้นานที่สุด สาม ได้นำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สี่ ได้นำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ให้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน
แล้วพวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานนี้ไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ